ได้แล้วครับได้แล้ว
แล้วด้านนี้ก็แจ้งไป
ก็แจ้งเครือข่ายเราให้รับทราบว่าได้ที่ไหนถ้าเป็น 3 อำเภออย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว สถานบริการเนี่ย
สถานบริการ
สถานบริการเอกชนยังเข้าร่วมกับเราด้วยค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์
เป็น FR สักเท่าไหร่
อ๋อเป็น FR 47 หน่วยที่ฟังก์ชันค่ะแต่ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยพักอยู่แล้วค่ะ
เป็น ACLS เราเป็นระดับสูง
เป็น ACLS ค่ะ
ของเรา
ระดับสูงฮะกับ BLS
ใช่ค่ะ
รถไม่พร้อมอุปกรณ์ไม่พร้อม
คือหน่วยที่ขึ้นแล้วเนี่ยบางทีเปลี่ยน
ครับเราก็ให้ทางด้าน ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทีมงานเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้าไปดูเรื่องของการ จำหน่ายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไปสุ่มตรวจดู ว่ามีการฝ่าฝืนอยู่หรือไม่เช่น นะครับเวลาจำหน่ายสถานที่จำหน่ายที่มีไปตามกฎหมายตามประกาศกำหนดเนี่ยนั่นคือเราเตรียมความพร้อมช่วงที่ก่อนเกิดเหตุการณ์ขณะก่อนเหตุการณ์ก็จะมีทีมสุ่มตรวจนะครับทีมสุ่มตรวจเข้าไปสถานที่ต่างๆ เพื่อจะสุ่มตรวจว่าคุณละเมิดกฎหมายหรือไม่นั่นหมายถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้คือสั่งการในเรื่องของการดู ที่จะเป็นลดปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับสั่งการเป็นพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเตรียมทีมในส่วนของเราเองนะครับเป็นทีมเตรียมความพร้อมอย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับเครือข่ายทุกข่ายต้องพร้อมทั้งหมดครับ